ตามด้วย ตาม ตามสั้น ดี ตามลูกตาม บิน ดีมาก ดีมาก ลุกดีมากบอลไหม ตาม ดีมาก ตามไม่สวย ดีมาก สวย ดี ตามซันเดย์ระวัง safety ดีมาก ดีลุกดีเป้าสวย ดีกว่าใช้สายตาเซฟเยอะ อย่างน้อยๆมันยังผวาไปเจอฝ่ามือเราสะกิดเปลี่ยนทางอยู่
บอล
มาพี่อม มาทางไปพี่เย่ทางไป บน ยอม ยอมบน ใหญ่ เดิน
เฮ้ย เยี่ยม
ยอมบอล เดินอยู่ข้ามไปเลยเข้าใน อยู่ข้ามไปอยู่ข้ามไป เดินเดิน ไปดูคู่ไหนหน่อย เดี๋ยวเปิดนะ เคลียร์ ไป เดี๋ยวพี่ออม เดี๋ยวพี่ไป จบ พี่ เดิน
ดีมากบอล
ยกขยะไปพี่ ใหญ่ขยะไปพี่ เอาไปพี่ ใหญ่ บอล ลองบอล ใหญ่ เดิน
นิวมานิว นิวเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนด้วยลงมาเปลี่ยนด้วย อ่ะ ต่อไปใคร ไปพี่ผงนะตะเปียะ มันจะมีโจทย์เข้ามารวบอ่านมานะ ในลักษณะนี้นะทำไมถึงบอกว่าอย่ารีบร้อนลนลานแต่ให้เร็ว อ่ะลองขึ้นบอลก่อนนี้ตั้งเกมเร็ว
อย่าไป ยอบ
มือชัดเจนวางบอลเสร็จสั่งชัดเจนมือ
ยอบบอล
ลูกนี้พอปล่อยบอลปุ๊บถอยเร็ว อ่ะถอยกลับมาอัดเตรียม
ไปบอล
อัดไป เปลี่ยนเร็วน่าไม่ช้า ต่อเนื่อง
เดิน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 อย่าเดินอย่าเล่น
ลุกนี่เอาไหมตรงการแทนไอ้น้องด้วย คนไหนเข้าแล้วบอกน้องด้วยบอกน้องด้วย สถานการณ์จริงมันไม่มีให้เอาไปแก้กันนะลูกโดนยิงแล้ว
ก็บอล
ไป ไปใหญ่หุบเข้า
เดิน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 อย่าเข้าใน
แถว เปลี่ยนที่ใหญ่ด้วย
พี่ทางไปพี่ทางไปพี่ออมทางไปพี่ ยายบอล ยายให้พี่ออมให้ บอล
ดีมากซันดีมาก อย่าพวดอย่าเข้าพวด สวย
พี่ยอมมาไป อย่าไปพี่
อย่าเข้าพวด สมมุติว่าเราเป็นประตูเนี่ยถ้ากองหลังเข้าพวดเนี่ยคืออะไร การเสียพื้นที่ให้กองหน้าเลยนะดังนั้นเนี่ยแบบฝึกเนี่ยไม่ใช่มันดังนั้นเข้าเนี่ยดีเลย์เข้าในลักษณะของดีเลย์ไม่ให้ประตูมันเซตง่ายเข้าใจไหมไป
บอล
เนี่ยเข้าดีเลย์ไว้อย่าให้มันเซตง่าย ก็เห็นไหมในทีวีอ่ะเขากองหน้าเขาไล่เซตอ่ะ
อย่าเพิ่งให้พี่ บอล
เจ้าเข้าไปเจ้าเข้าไป
พี่ไอ้
ต่อเนื่องทีเนี้ย
บอล
แถว มาเปลี่ยนเลยนิ้วเจ้าก็เปลี่ยนเลยเจ้าก็เปลี่ยนเลยเจ้าก็เปลี่ยนพี่ใหญ่ด้วย
ไปเลยพี่ ไปไปไป ไปไปไป เดินได้เดินได้ แต่ยี่ดอกพี่พี่ไอ้ ย้อนยี่ดอกพี่
บอล
หลังยี่ดอกดอก บอล ปัดป่าได้ แย่บอล เดินนะบอล
เอาร้อย
เดินเดิน ยอมยอมยอม
ปอ
ใหญ่ บอล ยอม เอาบอล เดินเดิน
มันไม่พูดเลย เงินเลย ยกทางไปพี่ไอ้บอทางไปบอ
สุดสั้น ทีนี้เพิ่มโจทย์เข้ามาหนึ่งข้อ closing point นะคุณเล่นเป็น1 ต่อ 1ทีนี้คุณให้เป็น2 ต่อ 1ให้เป็น2 ต่อ 1ตัวนี้นอกจากเดิน press เดินสกรีนเดิน press พอเขาปล่อยฝั่งโน้นปุ๊บ ผมว่าซันจะปล่อยบอลตัวไกลนะตัวนี้ต้องไปก่อน การเดินของกองหลังมันต้องให้หลังสกรีนเพื่อปิดทางเสาแรกให้เรา นะสั่งให้เขาปิดทางเสาแรกให้เราแล้วเรารักษาเสาไกล นะรักษาเสาไกลดังนั้นการสั่งไม่ใช่สั่งให้เขาวิ่งเข้าหาอย่างเดียวแต่ต้องสั่งให้ได้นะบอล speed ข้อย่อขวาอีกขวา ขวานะเห็นไหมเพราะถ้าเกิดว่าความเป็นจริงเนี่ยการสื่อสารเนี่ยจะไม่รู้เรื่องแล้วเพราะบอลจะไม่รู้จักคำว่าขวาแล้วนะดังนั้นบางทีออกบอลนะสั่งเลยทีนี้จากที่เขาสกรีนอย่างเดียวอ้าวไป ลองดูลองดู
หันหลังให้ด้วยกัน
ขวา ขวาเองอ่ะขวาไหนยกมือ สั่งถูกแล้วไปโอเค
ยอบอล โอ้ยมึงให้นะบอ เพิ่งโอ้ย
ไปยอมดันโอ้ยเนี่ย
เออดูไปเอง ดูให้ดูกองหน้าที่เขาเล่นยังไง
ถูกต้องครับถูกต้อง
ยอมบอล บอลได้
อุ้ยแก้ของแท้ สวยครับสวย
มือได้ซันเอ้ย ขอบอลหน่อย
มาบอล
ถูกต้องบอลถูกต้อง
อันเดิน ดีเลยไว้ดีเลยไว้
ล้ำหน้าเว้ย
โอ้ยบอยบอย อันพออัน ดีเลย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  ดีเลยดีเลยดีเลย
ดี
ลอด แต่พี่ออกไป นะพี่ บอล บอล อันนั้นเดินสองแรกสองแรกสองแรกไว้ซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้าย ย้อนขึ้นไป สั้น ไปบอล ไปบอล
ทำความเข้าใจไว้ตอนนี้เรายังไม่เอากรุ๊ปผู้เล่นเข้ามาเกี่ยวนึกออกไหมใหญ่เรายังไม่เอากรุ๊ปผู้เล่นเข้ามาเกี่ยว
ยอมบอล
นะถ้าเรามีกรุ๊ปผู้เล่นมันก็จะเข้าใจง่ายกว่าประตูประตูมัน press ไม่เป็นมันตีตำแหน่งไม่เป็น
บอลตอนแรกเดิน
บอลเอียงบอลเอียง
บอลดูตอนแรก
จี้เขาใส่กับลูกจี้เขาใส่
ดูบอลดูบอล
อันถอยเลย
มาบอล
เปลี่ยนด้วยปล่อยเปลี่ยนด้วยสงกรานต์เปลี่ยนน้องด้วย
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงพี่โจขออีกรอบนึง
ยอมยืด พี่เดยืด เดบอล ยอม บอล โดนพี่ไอ้โดน
ปล่อยดิปล่อยปล่อยปล่อย เฮ้ยยู
พี่เดรีบกลับพี่
คิดให้ทันเขาทำอะไรอยู่
ครับรีบกลับพี่
ถ้าอยู่เป็นกองหลังอยู่ค่อยไปสกรีนตอนนี้หลังตัวเดียว
พี่เอาขยะไหมพี่
อยู่ไม่ใช้หลังสองตัว บูมการจะเล่นบอลจากแบ็คเนี่ยบอลมันต้องนิ่ง ไม่ใช่ว่าบอลกิ้งอยู่ไปเตะอย่ารีบร้อนลนลานจนเสีย
รอแป๊บนึงพี่เดี๋ยวเพิ่งพี่
ตามเอายากตรงนั้น
บอล
โอ้ยไม่ดีเรียบร้อยช้าแล้ว
ส่งท่าน มีขวาไหมพี่ โอ้ย
เออ ได้ พร้อมขวา
รอพี่ดอกพี่ขอพี่แม่งผมเลยว่ะ
ครับ
พี่ดอกพี่เจ้า พี่ดอก ครับ ก่อนเคลียร์ยาอยู่
ทำไม่เปลี่ยนหรอครับ
ลูกเล่นหลังด้วยไปบอกเวลาเปิดอ่ะ
ยอก อุ้ย เดิน จบเล่นครั้งเดียวพี่ เล่นครั้งเดียว
เดินจอด ตัวครบ
แค่เอา ผมลืม
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟเขาจะเปลี่ยนผมนะพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟเดี๋ยวผมต่อเดี๋ยวพี่เปลี่ยนผม ไปเอง
เอาซ้ายจังหวะเดียวได้นะคน
พี่
ได้เหรอแต่พี่ยิงเองสองลูกก็เข้าสองลูกเหมือนกัน
โอ้เรื่องผมไปไม่ออกเฉยเลยพี่งงเลยเฮ้ยไอ้ป๋อเล่นป๋อเล่น
ทีเด็ด ทีเด็ดตัวนี้ติดโล
นี่ไงก้มหน้าพี่เนี่ยผมฟังจันเทียวไง
โอ้ขยายไปพี่ยอมขยายไป
บอล
เขาพูดเหมือนกำลังจะบอกว่าพี่ออมทำแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม
พี่ก็ทำครบ
ใช่ไหมครับกำลังจะบอกว่าพี่ออมทำแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหม
พี่ออมก็
มึงให้รีบเดิน
เฮ้ย
โดนบีบเหมือนกันขอโทษ
ยอม
ใครโดนบีบแล้วกล้องหลังโดนบีบเนาะ
โดนบีบตอนโดนบีบผมนี่คือมา
มาบน
เดินไปธรรมดาจ็อกไปไม่ต้องรีบกันไว้กองหน้า
เตะหัวไอ้บอล
กองหน้าจะวิ่งพรวดไม่ได้นะโดนประตูหลอกเลยนะบางทีอะ
ไอ้ปอ สองรองนะปอ มาดิมาดิมาดิ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
วิ่งไปต่อวิ่งไปต่อไอ้ปอยกพื้นที่ไว้
เว้ยดีเด็ด
สลับเลยสลับเลย
ดูพี่ยอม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 ไอ้ปอ
สลับเลย
ไอ้ครับแต่ออกซ้าย
เก็บไอ้ปอเข้ามาปอเข้ามาปอ
เอาไอ้ป๋อ ไอ้คอมยิงเองเลย
เข้ามาเข้ามา
ไอ้คอมยิงเองเลย นี่
พี่ยอมบอล ยันเอ็ด บอล บอล บอลบอล
ป๋อไปสุดหน้ารอบเดียวเองที่เหลือไปกองหลังแล้ว
ไม่ไหวแกสุดหน้า
ยอม
มันไม่เข้าไง
อันต่อแรกเดิน
ยอมไม่ได้แล้วมา
อยู่ข้างอยู่ข้างอยู่ข้าง
ยอม
อยู่ข้าง
อย่าฟาวนะอย่าฟาว
วน
ตัว
อย่าพวดประตูอย่าพวดกองหลังอย่าพวดกองหลังอย่าพวด ดีเลย์ไว้ดีเลย์ไว้
ตามตามตาม
ดีเลย์ไว้กองหลัง
เดิน
ดีเลย์อย่างเดียวอย่าพวด เงียบจากประตู
อันต่อแรกเอาไปอันสุดไป ตัวบอล โอ้ต่อเนื่อง ดูอ่ะดูอ่ะเสียพื้นที่ไปเสียพื้นที่ไป
อย่างเงียบอย่างเงียบ
หลัง
พูดดิโอ้ ยอมโดน
ถ้าเปลี่ยนจากยกเท้าซึ่งมันอยู่ต่ำกว่าหัวเนี่ย มันจะดีกว่า เมื่อกี้บอลถ้าเอาหัวแค่ยื่นหัวไปนิดเดียวอ่ะมันก็เสียบตะข่ายแล้ว
ยอม บอลพี่ บอลเดิน
ปล่อยปล่อยบอลปล่อยแต่บอลไว้ปล่อยไว้ไม่ต้องเล่นมึงเป็นเกมรับ
บอลขวาหน่อยไม่ต้องเพชรขวาหน่อยขวาหน่อยขวา ย่อไว้ย่อไว้ ย่อไว้
เดี๋ยวพี่
ยกตำแหน่งพี่ ยกตำแหน่งพี่
บอลเอ้ยถ้ามันทะลักมาก็แค่เอาบอลแปะไว้เราต้องการฝึกเกมรับ
ยกขยับไปพี่ เดี๋ยวขยับไปพี่เดี๋ยว
ไป
เปิด
ย่ำที่เดิม ไม่ต้องย่ำถ้าไม่ถึงเวลาวิ่งไม่ต้องย่ำ
พี่เอ็น บอล
สั่งเขาด้วยจะเล่นบอลอ่ะใจเย็นไม่เข้า
กันเฮ้ย พี่บอลเดินติดซ้าย
ซ้าย
ซ้าย ใหญ่ใจ
ใหญ่ใจใหญ่ใจ เงียบเลยเงียบแล้วประตูเงียบแล้วเรียบร้อย คิวบอลเปลี่ยนตำแหน่งทำไมไม่สั่งต่อลูกบอลมันเปลี่ยนตำแหน่งจากนี้ไปนู่นแล้วว่ะ เราต้องทำงานต่อที่มันจะจบแล้ว บอลยังไม่ตายเพิ่งจบหน้าที่เดียวไหม
ยอมยืด
active เองหน่อยกระตุ้นเองนิดนึง
ยอม
ชัดเจนหน่อยบูมทำงานชัดเจนหน่อย ใช้มือได้ลูกใช้มือได้ เอามือจับได้ อ้วนเป็นหมูแล้ว
พี่สองเดินพี่สอง สองดีเลย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
มาหน่อยพี่
ยอม
สองพี่สอง
ยอมกลับมา
เงียบไปบูม
สองเดินพี่สอง ดีเลยไว้พี่ เดินเดินเดิน
ยอมกลับมา
ไป
อย่ากินดอกพี่ อย่ากินดอก
โอ้โห มันหน้ามาแบมือ
โทษโทษโทษ
ยอม
อันตรายไปป๋อเปิดระดับนี้อันตรายไป
อยู่ข้างบน เดินดิบุ้ม
ป๋อ บอลระดับเอวมันยกขานิดเดียวมันก็เจอแล้ว ยกต่ำๆดิ
ยืดไปยืดไปยืดไป
เตะบอลให้ต่ำๆให้มันยกให้สูง หันหลังให้เส้นบอล เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยให้บอลอย่างนี้เรียบร้อยกองหน้าขอบคุณเลย ทำหนังสือขอบคุณถึงบ้านเลย
เดินดิวเดินเอาแล้วกินเอาแล้ว
ดีมากทำเองได้ทำ
พี่ใหญ่บินเหรอ
เองดิฝึกทำเองให้ได้ดิ
ไม่มีผมยิงประตูไม่ได้
ตอนนี้เราฝึกอะไรอยู่รู้ด้วย
เอาแรงเร็วยอมเอาแรงเข้าไปใหญ่
ปกติมันต้องแปลไปที่เสาไหมอ่ะพี่
เออเขาจะไปอย่างนั้นแหละ
ยอมยืดไป
การเตะทิ้งซะงั้น
ยอม ยอมบอล ใหญ่บอล นิ้วตำแหน่งนิ้ว เท้านำเท้าตามเท้านำเท้าตามเสาแรกซ้ายเดี๋ยวไปซ้าย
หมูกินหมู
เดิน ตำแหน่งตำแหน่ง ดูพื้นที่ไว้ดูพื้นที่ไว้ พอพอ
พามาก่อนพี่พามาก่อน
ดูเขาเลี้ยงลายมาเดินเดินเดิน เดินเร็วน้อง
กลับ
ซ้ายพี่ใหญ่
ทำ
เฮ้ย เดิน ดู เท้านำเท้าตามดูบอลระวังปีซ้าย เฮ้ยโอ้โห นี่มันโดนลูกโม่นี่ บอล ชอบบอล บุ้มเฮ้ยบุ้มเฮ้ยเฮ้ย ไปมา บุ้มเดินบุ้มบุ้มเดินอย่าพูดอ่ะบุ้มเดินอย่าพูด อย่าพูดบุ้มอย่าพูดอ่ะ เล่นบุ้ม ใหญ่ใหญ่ไปไป
ขอ action หน่อยขอ action หน่อยให้มัน
ใหญ่บอล โยมอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
ดีมากซันดีมาก
บอล
ส่งต่อเลยส่งต่อ
เฮ้ยเบียนเดียวเบียน เดียวเดียวเดียวอย่าให้ใจ อย่าทำนะอย่านะอย่ารอ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
เบียนดูพี่ใหญ่ดูพี่ใหญ่ดูพี่ใหญ่
รอพามาพี่
ดูพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่
ซันเสาแรกก่อนเสาแรก
ยอมบอล มาบอล
ไหว
บอกแล้วกันสั้นถอยมาหน่อยโดนหลังมาหน่อย
พาไปก่อนพี่พาไปก่อนฝากก่อนก็ได้ถ้าเหนื่อยอ่ะ
ดูจังหวะไว้ดูจังหวะไว้ เดินไปเดินข้างนิดนึงข้างนิดนึงปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เอาพี่ฝากก่อน
เดินบิดเลยเดินบิดเลย
ไปเลย
ปิดไว้ปิดไว้ไม่ปวด
นานไปออมนานไป พอ
ไป
ขอ action หน่อยขอ action หน่อยให้มัน
ใจบอล โยมอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
ดีมากซานดีมาก ส่งต่อเลยส่งต่อ
เฮ้ยยันเดียวยัน ทางเดียวทางเดียวทางเดียวอย่าให้จ่าย ยันทางนั้นอย่านะอย่ารอ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ยันดูพี่ใหญ่ดูพี่ใหญ่ดูพี่ใหญ่
รอพามาพี่
ดูพี่ใหญ่นะพี่ยัน
ซานเสาแรกก่อนเสาแรก